อันยองค่ะทุกคน ช่วงนี้ที่เกาหลีก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ อากาศก็จะร้อนมากเลยค่ะ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเลยค่ะ ยิ่งช่วงกลางวันแดดแรงด้วยค่ะ วันนี้แม่กลับจากเรียนภาษาเกาหลีนะคะ ก็เลยจะพามาแวะร้านไอศครีมค่ะ เป็นร้านไอศครีมแบบซื้อเองแล้วก็จ่ายเงินเองนะคะ ร้านแบบนี้ก็จะมีอยู่ทั่วไปเลยค่ะ ตามแหล่งโรงเรียนชุมชนนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาก็จะชอบมาซื้อไอศครีมกันค่ะ ร้านแบบนี้ก็จะมีไอศครีม มีของจุกจิกเครื่องเขียนของเล่นขายด้วยนะคะ ไอศครีมก็จะมีหลายรสชาติมากๆเลยค่ะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ พอเราซื้อเราเลือกแล้วเราก็จะไปที่เคาน์เตอร์จ่ายเงินเองเลยค่ะ วิธีการจ่ายเงินก็ง่ายค่ะ จะใช้เงินสดหรือว่าจะใช้การ์ดก็ได้นะคะ เราก็เอาไปวางแล้วก็มีที่ยิงสแกนบาร์โค้ดค่ะ ตามนี้เลยเนาะ แล้วเราก็จ่ายเงินค่ะ แล้วก็หยิบถุงใส่เองค่ะ ถุงก็คือจะหยิบหรือไม่หยิบก็ได้นะคะ บางร้านถุงก็จะเสียเงินนะคะ ต้องอ่านดีๆด้วยค่ะ พอเราจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเราก็เลือกถุงมาใส่ได้เลยค่ะ ถุงที่เกาหลีก็จะเป็นสีดำนะคะ เขาจะใช้ถุงสีดำปกติไม่ใช่ถุงขยะนะคะ แล้วเราก็กลับบ้านค่ะ แต่ว่าก่อนกลับอย่าลืมเอาตะกร้าไปเก็บที่เดิมด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ